โมดูลสุดท้ายของโมดูลที่ 3 กิจกรรมที่ 4 กิจกรรมสุดท้ายคือการ create mandala นะครับ การ create mandala เนี่ย ครูบอลไม่มี ตัวอย่างหรือว่าไม่ทำให้ดู แต่อยากให้ทุกคนลอง บูรณาการความรู้ที่ตัวเองเรียน แล้วก็ทดลองใช้เส้นตามความเข้าใจของตัวเองสร้างมันดาลาของตัวเองนะครับ ที่ครูบอลถืออยู่ในมือคือ การวาดดอกไม้สังเกตดูนะฮะเขา วาดในพื้นที่ที่เป็นวงกลมแล้วก็มีเส้นตัดเหมือนตอนที่เราสร้างมันดาลาเลย นะครับ การกำหนดพื้นที่ต่างๆการลากเส้นรัศมีอะไรต่างๆ เพียงแต่ว่าอันนี้เป็นการวาดดอกไม้ดังนั้นเขาจะ ไม่ได้ต้องการความเป๊ะอะไรมากเพราะเขาต้องการเส้นที่มันมีความเหมือนกับธรรมชาติ ก็คือไม่ต้อง fix มาก จะเป็นเส้นแบบ freehand เหมือนดอกไม้จริงๆ คือการวาดมันดาล่ามันเหมือนดอกไม้บาน ดอกไม้บาน ถ้าเราลองไปสังเกตดูนะเรามองดอกไม้จากมุมด้านบน เราก็จะเห็นกลีบที่มันบานออกเสมอๆกัน นะฮะ การสร้างลวดลายอะไรต่างๆสังเกตว่าเขาไม่ได้ใช้เส้นอะไรที่มัน ยาก มากมายแต่ว่า มันเป็นการสังเคราะห์ความคิด ที่เอาสิ่งง่ายๆไปวางรวมกันแล้วออกมาแล้วมันเกิดแพทเทิร์นเกิดลวดลายที่มันสวย แล้วมันให้ความรู้สึกให้อารมณ์ความรู้สึกได้ นะฮะ ลองดู มันก็แค่ กลีบบัวง่ายๆที่ซ้อนกันไปซ้อนกันมา แต่ว่ามันวางอยู่ในตำแหน่งที่มันสมมาตรแล้วก็เสมอกัน ไปอย่างเท่าเทียมกันพร้อมๆกัน มันทำให้เกิดความสวยงามขึ้นมาเอง เห็นไหมครับเส้นง่ายๆทั้งนั้น ไม่ได้มีเส้นอะไรยากๆเลยนะ นะครับการใช้เส้นเข้มนะ ทำให้เกิดความรู้สึกอีกแบบหนึ่งพอเติมรายละเอียดเข้าไปข้างใน เสร็จแล้วเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นไอเดียของการเอาสีน้ำเข้ามาทำงานร่วมกับมันดาร่า นะครับ ซึ่งพอเราเรียนสีน้ำไปแล้วเนี่ยเราก็อาจจะ เอาสีน้ำมาระบายบนกระดาษเบลน ให้เกิดอารมณ์ความรู้สึก ในแบบที่เราอยากจะสื่อสารออกมาพอได้เราได้กระดาษที่ระบายสีน้ำแล้วเราก็เอามา เขียนมันดาร่าใส่ลงไป ตัวเหงาเห็นไหม จุดวงกลมง่ายๆนะครับเสร็จแล้วเป็นแบบนี้ นะครับ แม้แต่จุด ก็สามารถทำให้ เกิดความรู้สึกที่แตกต่างได้ จุดกลุ่มที่เข้ม ตรงนี้กับ กลุ่มที่บางทำให้ความรู้สึกของตรงนี้เหมือนมีอะไรนูนๆออกมาได้เลย นี่แค่จุดเท่านั้นเอง แล้วก็ เส้นม้วนๆพอหันหน้าเข้าหากันเกิดเชฟอะไรบางอย่างขึ้นมา ประกอบกับเส้นโค้งตรงนี้ วงกลมที่ไล่ไปจากเล็กไปใหญ่ นะครับก็เหมือนตัดกลีบดอกไม้มาใส่ในรูปร่าง ที่เรากำหนดไว้ เล่นเส้นอ่อนเส้นบางๆกับเส้นเข้มๆ ทำให้เกิด ความรู้สึกที่แตกต่าง สามารถ ทำให้เรามองเห็นแล้วก็รู้สึก แยกมิติของมันได้ ว่าอันนี้ต้องอยู่ข้างในอันนี้เป็นข้างนอกนะมีความหนา มีความรู้สึกว่ามันมีความหนาๆเกิดขึ้น จากเส้น เข้มอ่อนที่ใช้ อันนี้มีความละเอียดค่อนข้างสูง ซึ่งถ้าลองดูจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่รูปที่วาดยากอะไรเพียงแต่ว่ามันอยู่ในสมมาตรของวงกลม ที่มีความเท่ากันแล้วก็สม่ำเสมอ มีการเรียงตัวกันอยู่อย่างสม่ำเสมอเท่านั้นเอง จากจุดศูนย์กลางตรงนี้ คือถ้าเราเรียนรู้วิธีสร้างเรามีเครื่องมือที่จะสร้างมัน เราสามารถวัดขนาด ให้มันเท่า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 กันได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก อันนี้เป็นแค่โครงนะครับเขาก็น่าจะรอการใส่รายละเอียดอะไรต่างๆเข้าไปได้อีกเยอะแยะมากมาย เป็นต้น ลองดูเป็นไอเดียนะครับแล้วก็คือถ้าอยากได้ไอเดียเพิ่มเติมเราสามารถลองหา search ดู ทางออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตเผื่อจะมีอะไรที่เรา คิดไม่ถึง นะอาจจะมีอะไรที่มากกว่านี้ก็ได้แต่ว่าถ้ามัน ดูแล้วมันยากเกินไปก็ยังไม่ต้องไปทำนะครับลองทำที่เราทำได้ ด้วยความสามารถที่เรามีง่ายๆก่อนเอาให้มันทำสำเร็จ และมีความสุขก่อน นะครับ ก็โดยไอเดียถ้าเกิดเราผสมสิ่งที่เราเรียนมานะครับในเส้นลายไทยกับการเขียนกลีบบัวเล็กกลีบบัวใหญ่แบบนี้ ลองผสมกันดูก่อนแล้วก็ลองเอา อาจจะลองเปลี่ยนเอาเส้นที่มาประกอบเป็น pattern เป็นลวดลายใส่ลงไปในกลีบบัวชั้นบัวแล้วก็ หาวิธีจัดการกับพวก space ที่ดูว่างๆด้วยรูปด้วยจุดด้วยอะไรบางอย่างลองดูนะครับ แล้วก็ มันไม่มีผิดถูกต้องลองบางทีอาจจะ work บางทีอาจจะไม่ work ถ้ามันไม่ work ก็แค่ ไม่เอา ทำใหม่ นะครับลองเขียน ทดลองผูก pattern ดูก่อน อันไหน work ก็เอาไปใช้ในงานจริงอันไหนไม่ work ก็แค่ทิ้งมันไปหรือว่าอาจจะลองปรับเปลี่ยนดูใหม่ ลองคิดใหม่ลองใหม่ได้นะครับมันไม่ได้มีผิดถูกไม่ได้มีอะไรตายตัว มันไม่ได้ fix เหมือน ลายไทยนะครับอันนี้จะ คลี่คลายกว่า ลองส่งกันมาดู ว่าแต่ละคนมีไอเดียยังไงบ้างนะครับอันนี้ครูบอล จะไม่ทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดการทำตาม อยากให้ทุกคนได้ลอง create ของตัวเองนะครับ ลองส่งเข้ามาดูครับ